กลับเข้าสู่รายการ New Vision ในช่วง Vision Talk นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของการ ถูกเอารัดเอาเปรียบในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริโภคเราจะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสมมุติว่าท่านเป็นผู้ใช้โทรศัพท์มือถือแบบเติมเงินแล้วมันหมดเวลาลงแล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันคุณมียังมีเงินอยู่ สักจำนวนหนึ่งแหละแล้วคุณไม่อยากให้มันถูกหายไปเนี่ย มันก็มีทางออกเหมือนกันด้วยการที่เราจะต้องโทรศัพท์ไปที่ call center แล้วบอกเขา ยืนยันไหมครับ
ครับก็ให้เขาเปิดใช้บริการเราต่อ
ครับ
กับสองถ้าเขาไม่เปิดใช้บริการของเงินคืน อย่างนี้เป็นต้นนะครับสมมุติว่าถ้ามีเงินค้างอยู่ในระบบนะฮะของเราเนี่ย
ครับ
สี่พัน บาทก็ต้องคืนเงินกลับคืนมาแจ้งหมายเลขบัญชีให้เขาโอนเงินก็ได้แล้วแต่ถ้าหากเราไม่ไม่พึงพอใจแล้วกับค่ายเนี้ยขอเปลี่ยนค่ายใหม่
ครับ
แล้วมีเงินค้างอยู่ในระบบเนี่ยซึ่งคำนวณแล้วเป็นเงินของเราเราทราบดีอยู่แล้วเนี่ย
คืออย่ายอมอยู่ดีๆก็แบบก็หมดวันแล้วก็ยอมหรือไม่เราก็ถูกจำนนด้วยการที่แบบเฮ้ยเราต้องรีบวิ่งไปเติมเงินเพราะถ้าไม่งั้นไอ้ส่วนที่มีอยู่มันจะหายไปเลย
คือเรื่องแบบนี้อย่างเช่นไอ้สมุดบัญชีเราเวลาเราจะไปถอนเงินจากธนาคารเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็มีเทคนิคนะครับว่าว่าอยากจะถอนเพื่อปิดบัญชีเนี่ย
อืม
เราก็ไปดูสมุดเราว่ามีเงินเท่าไหร่แล้วก็เขียนจำนวนเงินตามนั้นไปอันนี้เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง ตามจริงเราก็เขียนง่ายๆนะฮะเขียนกลางกระดาษนะฮะปิดบัญชี
ครับ
ถอนปิดบัญชีคือเราไม่รู้ว่ามีจำนวนตัวเลขเท่าไหร่ซึ่งพอใช้คำว่าถอนปิดบัญชีเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องไปคำนวณดอกเบี้ยที่ยังคงค้างอยู่ให้เราด้วยครับ
ครับ อ๋อถ้าเราไป
แต่ถ้าเราไปเขียนว่าถอนเงินเนี่ยแล้วดอกเบี้ยมันเข้าตามหลังเนี่ยสมุดบัญชีมันจะค้างอยู่ในระบบจากเราอยู่เนี่ยจนเราไม่รันบัญชีก็จะเป็นเงินของธนาคารไป
อ่า ครับ
อันเนี้ยเหมือนกันกับเรื่องของมือถือเหมือนกันถ้าเราทราบว่าเรามีเงินค้างอยู่ในระบบเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่อยากใช้บริการเข้าต่อเนี่ย
อืม
แจ้งเลยฮะขอเงินคืน
ครับ
นะครับโทรไปทางโทรศัพท์แล้วไม่ได้เรื่องเขียนเป็นจดหมายเรียนไปถึงตำแหน่งเดียวทุกบริษัทมีฮะกรรมการผู้จัดการบริษัทนะฮะบริษัทนั้นบริษัทนี้ก็เขียนไป
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็เขียนสำทับไปมิฉะนั้นจะดำเนินการตามกฎหมาย
นี
แม่เหมือนทนายค่วามเลยนะ
งั้นแสดงว่าทางทางเอ่อบริษัทมือถือเนี่ยถ้าเราโทรไปที่ call center แล้วขอชื่อน้องหน่อย
ก็ได้
อืมขอให้มันยืนยันขอให้เขายืนยันหน่อย
นะฮะ ครับเพราะเป็นสิทธิ์ของเราแล้วตามจริงเนี่ยเคยมีการฟ้องเป็นคดีทางศาลปกครอง
ครับ ครับ
นะครับศาลปกครองก็ชี้ว่าทางกสทชเนี่ยมีสิทธิสั่งปรับวันละ หนึ่งแสน
ครับ
บาทเนี่ยในกรณีของการเติมเงินเพราะถือว่าเป็นชอบด้วย
ครับ
ข้อกฎหมายของกสทชก็แสดงว่าบริษัทเนี่ยก็จะต้องเคารพสิทธิของผู้บริโภคของเราเช่นกันครับ
อืม ครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมเริ่มคันไม้คันมือเริ่มแล้ว <laughs> ฉันมีสิทธิ์ฉันมีสิทธิ์เอาแล้วนะทีนี้ถ้าเราไปไฟท์กับเขาเนี่ยไม่ว่าเราซื้อของอะไรมาหรือว่าเราใช้บริการอะไรแบบมันไม่สมกับที่เรา
ฮะ
จ่ายเงินไปอ่ะ
ครับ
เราต้องโวยละ
ครับ
มันมีทางช่องทางไหนให้เราโวยได้บ้าง
คือโดยปกติการโวยของเราเนี่ยช่องทางแรกที่ควรจะโวยที่สุดก็คือตัวผู้ประกอบธุรกิจ
ครับ ครับ
ที่เราไปซื้อสินค้าเขามา ใช่ไหมฮะโวยให้ได้เรื่องแต่ทีนี้คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะโวยกันทางโทรศัพท์
ครับ อ่า
นะแล้วบริษัทส่วนใหญ่อยู่นี่ก็จะมี call center นะฮะจนเพลงต่างจังหวัดเขาแต่งแต่งออกมาเป็นผี
ครับ
call center คือค่าค่าเสียงหวานอะไรต่างๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะรับเรื่องไว้ให้แต่ว่า
จริงๆแล้วก่อนจะไปถึงให้กดหนึ่งกดสองกดสามกดสี่โอ้โหกว่าจะไปถึงนะ
แล้วก็ฟังโฆษณาของเขาเนี่ยแต่วิธีการที่ง่ายกว่านั้นแต่คนไทยอาจจะไม่คุ้นแล้วก็ safe มากกว่านั้นก็คือการเขียนอีเมลก็ได้
ครับ ครับ อ่า
อันนี้จะเป็นลายลักษณ์อักษรการร้องเรียนที่ดีที่สุดคือการทำเป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ
ฟังดูเป็นภาษากฎหมายใช่ไหมแต่ตามจริงก็คือเขียนจดหมายไปถึงเขาเนี่ยส่งไปทางอีเมลทุกบริษัทมักจะมีอีเมลอยู่ส่งไปทางอีเมลแล้วก็เรียนถึงกรรมการผู้จัดการบริษัทนั้นๆไป
ครับ อ่า แล้วมันก็มีวันที่ระบุอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็แจ้งรายละเอียดของเราไปว่าไม่พึงพอใจในสินค้าของเขาเพราะอะไร
อ่า ครับ
แล้วอยากจะเรียกร้องอะไร
โอ้
ห้ามเขียนบอกว่าอยากจะเรียกร้องเพื่อความเป็นธรรม
โอ
นะค้รับ
แล้วแล้วให้ทำยังไงเรียกร้องสินค้าคืน
อันนี้ไม่ใช่เรื่องของ อันนี้ไม่ใช่การต่อสู้ทางการเมืองนะฮะไม่ใช่เรื่องของเทศกาลแข่งกีฬาสีหนึ่งก็คือว่าต้องการให้เขาเปลี่ยนสินค้าก็เขียนไปว่าขอเปลี่ยนสินค้าใหม่
ครับ ครับ
สองขอคืนเงินก็เขียนไปขอคืนเงินเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ว่าไป
บวกค่าเสียเวลาด้วยได้ไหม
ก็เขียนไป
ครับ
ให้เขาพิจารณาไปอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็เขียนไปให้ชัดเจนแต่ทีนี้สิ่งที่เจอก็คือว่าผู้ประกอบการเนี่ยมักจะบ่ายเบี่ยงแก้คงแก้คงแก้ไขแต่การเขียนจดหมายของเราเนี่ยมันเป็นเอกสารทางกฎหมายแล้ว
อืมครับ ครับ ครับ
นะฮะเพราะเป็นหนังสือแจ้งเตือนไปแล้วว่าผู้ประกอบการเนี่ยคือหนึ่งการเขียนไปบอกว่าขอคืนเงินหรือขอเปลี่ยนสินค้าเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของกึ่งกึ่งของการบอกเลิกสัญญาแล้วในทางกฎหมาย
อืม ครับ อืม อ๋อครับ
นะครับอันนี้มันมีผลทางกฎหมาย
อ่ะหนึ่งไปที่เจ้าของสินค้านั้นโดยตรง
โทรโทรไปหาส่วนใหญ่เราก็โทรไปหา
อ่านะครับสองไปที่ภาครัฐได้ไหมครับ
ภาครัฐก็ได้แต่ส่วนใหญ่คือหลังจากที่เราติดต่อกับผู้ประกอบธุรกิจแล้วเนี่ยมันไม่ได้เรื่องไม่ได้ความแต่ที่ผมทราบมาเนี่ยประมาณสักเกินครึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
<laughs> ก็ไม่ค่อยได้เรื่องได้ความอะไรทำนองเนี้ยมีอยู่เยอะก็เลยไปร้องเรียนที่ภาครัฐ
ครับ ครับ
ภาครัฐก็มีที่เป็นหน่วยงานกลางที่สุดเนี่ยก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
แต่ถ้าเรื่องไหนอย่างเช่นเรื่องอาหารเรื่องยาเนี่ยไม่เกี่ยวกับเขามีหน่วยงานอื่นอย่างอย.ดูแลเขาจะเป็นคนส่งต่อเรื่องให้
ครับ ครับ
ทีนี้มันก็จะเป็นระยะเวลาของระบบราชการ
โอ้โห
ก็อาจจะเนิ่นนาน
ไม่รู้จะนานเท่าไหร่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเรื่องของทีวงทีวีโฆษณาเกินจริงอะไรต่างๆก็ไปที่กสทชไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
เอ่อเพราะนั้น ถ้าโฆษณาเนี่ยถ้ายังไม่มีหน่วยงานไหนดูแลเนี่ยก็ยังเป็นสคบอยู่
ครับ อสคบ
ดูแลอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าที่ส่วนใหญ่ก็แนะนำก็คือร้องเรียนไปที่สมาคมผู้ประกอบธุรกิจการโฆษณาอะไรต่างๆแต่ตอนนี้ปรากฏว่าประชาชนเขาคิดค้นออกมาร้องไปเสียเวลา
ครับ ครับ
พันทิป
อ๋อ Facebook อะไรกันเองนะอย่างเรื่องเหนือมงเหนือเมฆนี่ก็โอ้โหกระหน่ำกันเองเลย
เฟซบุ๊กอะไรกันเอง อ่าก็กระหน่ำกันเองแต่ก็มีความสุ่มเสี่ยงสูงว่าจะถูกฟ้องเอาได้เพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อืม
ไอการจัดตั้งมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นตัวช่องรองรับคือเขาเรียกว่าลดแรงเสียดทานการปะทะของผู้บริโภคกับผู้ประกอบธุรกิจออกมา
ครับ และที่สำคัญคือเป็นการทำงานของภาคสังคม
ภาคภาคสังคมที่ไม่ได้มีตัวกฎหมายเนี่ยมาครอบงำทำให้การทำงานไม่อิสระ
ครับ ครับ
เราก็ต้องบอกว่าการทำงานของเราเนี่ยค่อนข้างอิสระมาก
ครับ
คือเราจะทำเรื่องของที่กสกสทชดูแลอยู่ก็ได้
อืม
เราจะทำเรื่องที่อย.ดูแลอยู่เราก็เข้าไปทำได้
ครับ
เราจะทำเรื่องที่สคบดูแลอยู่เราก็เข้าไปทำได้
ครับ
นะหรือกรมการค้าภายในดูแลอยู่เราก็เข้าไปทำได้จนหน่วยงานพวกนี้เขารู้จักเราดีอยู่แล้วบางครั้งก็รู้สึกรำคาญว่าเราเข้าเข้าไปทุกเรื่องแต่นี่คือการทำงานของภาคประชาสังคมที่ภาครัฐเนี่ยกำลังเรียนรู้และทำความรู้จักกันอยู่ในขณะนี้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางสคบเองก็เชิญชวนเราเนี่ยเขาเรียกว่ามาทำ
อืม อ๋อครับ ครับ อืม
เอ็ม โอ ยู ทำข้อตกลงร่วมกัน
ครับ
นะครับในการที่ทำงานคุ้มครองผู้บริโภคประสานงานร่วมกัน
ครับ
นะครับ
เรื่องอะไรบ้างที่แบบแหมเป็นผลงานเด่นๆของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคบ้าง
เด่นแล้วก็ใหญ่มากแล้วก็มีผลกระทบที่ทำให้สามารถเรียกเงินคืนให้กับผู้บริโภคเนี่ยนับเป็นหมื่นล้านบาทไม่เชื่อนะองค์กรเราน่าจะรวยใช่ไหม <laughs> เรียกทรัพย์สินคืนมาให้พี่น้องประชาชนได้ได้เป็นนับเป็นหมื่นเป็นแสนล้านบาทเนี่ยก็คือการฟ้องคดี
ครับ
แปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ครับ
นะอันนั้นก็เป็นช่วงที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความตื่นตัวมากในเรื่องของการดูแลผลประโยชน์
อืม
ไอ้ที่เป็นทรัพย์สมบัติสาธารณะร่วมกัน
ครับ
นะฮะต่อมาก็มีการฟ้องในคดีปตท.การแปรรูปปตท.ศาลพิพากษาให้เราชนะครึ่งหนึ่งแพ้ครึ่งหนึ่ง
อืม
แพ้ก็คือว่าไม่สามารถเพิกถอนการแปรรูปปตท.ได้
ครับ
แต่ชนะก็คือให้คืนทรัพย์สินส่วนที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินอย่างเช่นท่อก๊าซธรรมชาติเนี่ยคืนกลับมาอย่างนี้เป็นต้น
ครับ โอ้ เห็นผลงานยิ่งใหญ่แต่
โอ้โหแสนล้านบาทเลยนะฮะถ้าคือถ้าเป็นสำนักงานกฎหมายทั่วไปนี่โอ้โหน่าจะร่ำจะรวยแล้ว
แสนล้านบาทแต่จริงๆแล้ว แต่จริงๆแล้ว
ทุกวันนี้เราก็อาศัยงบประมาณเนี่ยในการดำเนินการเนี่ยขอเขียนเป็นโครงการนะ
ครับ ครับ
ปีละไม่กี่บาทเนี่ยปีต่อปีเนี่ยทุกคนก็ทราบดีก็ที่สสสหรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ปีต่อปี ไปไปที่ ครับ ครับคุณผู้ชมครับ องค์กรนี้เป็นองค์กรทำงานเพื่อสังคมเป็นหลักนะครับก็คือคนที่จะทำงานแน่นอนก็ต้องอุทิศชีวิตเพื่อจะไปคุ้มครองผู้บริโภครายเล็กรายใหญ่ก็ตามแต่ในขณะเดียวกันรายได้เอ่อเงินที่จะต้องเข้ามาจุนเจือองค์กรเนี่ยก็ต้องขอไปที่หน่วยของสสส
ครับ
ปีต่อปีขณะเดียวกันก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือทำหนังสือฉลาดซื้อ
อันนี้เป็นแนวคิดที่ผู้บริหารของเราคือคุณสารีอองสมหวังเลขาธิการมูลนิธิเนี่ยบีบคั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนว่าจะต้องพึ่งพาตนเอง
ครับ
สิ่งที่เราทำก็คือพึ่งพาตนเองด้วยแล้วก็ทำงานได้หน้าที่ของตัวเองด้วยเนี่ยได้ตามวัตถุประสงค์ขององค์กรได้ก็คือออกเป็นหนังสือฉลาดซื้อ
อ๋อ ครับ ครับ
ก็คือเอาเรื่องราวร้องเรียนของผู้บริโภคต่างๆเนี่ยเอามาเขียน
อืม
นะครับกับสองก็คือเอาประเด็นที่เป็นเรื่องของเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวสินค้าตัวบริการต่างๆเนี่ยเอามาแชร์เอามาขยาย
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นออกรายเดือนใช่ไหมฮะ
เป็นรายเดือนนะฮะปีหนึ่งก็สิบสองเล่มพอดี
อ่ะไปหาซื้อกันนะครับเพื่อที่เรา
นะครับ อันนี้ไม่มีไม่มีขายตามแผง
อ้าวเหรอ
เป็นการสมัครสมาชิกโดยตรงเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยก็คือสามารถที่จะโทรเข้าไปที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคก็ได้
ครับ ครับ
หรือเข้าไปที่เขาเรียกว่าแฟนเพจใช่ไหมฮะ
อืม
ของฉลาดซื้อโดยตรงก็ได้นะครับ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นเราจะทำให้หนึ่งคือเรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้นเวลาที่เราจะต้องเสียแหมก่อนที่เราจะต้องเสียเงินเนี่ยแล้วก็มาเสียใจเสียความรู้สึกเสียเวลาเนี่ย
ครับ ครับ
เราถ้าถ้าเรามีภูมิคุ้มกันสักนิดหนึ่งวันนี้เราได้ข้อมูลมากมาย มีขออีกสักเคสหนึ่งที่แบบโอ้ยงี่เง่าจริงๆแต่วัน work อ่ะ
work
มีไหมฮะมีเรื่องงี่เง่าไหม
คือเป็นเรื่องที่เราไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องร้องเรียนได้แต่ก็มีคนร้องเรียนมา
ครับ ครับ
ก็คือไอ้กล่องลูกอมอ่ะแก้เจ็บคอเนี่ย
ครับ
เขาร้องเรียนว่ามันเปิดไม่ออก
อืมเคยเจอเหมือนกันบางยี่ห้อโอ้โหเปิดยากมากแทบจะทุบทุบทุบมันยิ่งแน่นเข้าไปอีกนะมันไม่ออก
อ่า เราก็บอกคือตอนแรกก็คิดเหมือนคนทั่วไปว่าทำไมไม่ช่วยเหลือตัวเองก่อนเอาเหรียญบาทไปแงะไหมเขาบอกว่าทำไมผมต้องใช้เหรียญบาทแงะทำไมเขาไม่ออกแบบง่ายๆให้ผู้บริโภคเปิดง่าย
ครับ เออ เออ เออ
พอผู้บริโภคเปิดง่ายก็จะได้ซื้อสินค้าเขาเพิ่มมากขึ้น
เออ
แนวคิดนี้เราก็เราก็บอกว่าดี
ครับ
เราก็เลยทำจดหมายไปถึงผู้บริษัทผู้ผลิตบอกว่าทำไมคุณทำไม่ไม่ทำให้เปิดง่ายพอมันเปิดยากเนี่ยผู้บริโภคเขาไม่อยากจะซื้อของคุณนะ
ครับ เดี๋ยวก่อนนะมีคนร้องเรียนผ่านทางนี้
ร้องเรียนมาที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคร้องเรียนก็เหมือนคนทั่วไปมันเปิดยาก
อ่า ครับ ครับ
แล้วเขาก็เสนอว่าทำให้มันเปิดง่ายได้ไหมผมก็ได้อยากซื้อสินค้าของคุณมากขึ้นแต่พอเปิดยากเนี่ยผมก็ไม่อยากซื้อสินค้าของคุณ
ครับ เออจริง
แล้วก็เอาเหตุผลแบบนี้ของเขาเนี่ยไปเล่าให้ผู้ประกอบธุรกิจทั้งหมดเลยผู้ประกอบธุรกิจได้คิดเออทำไมไม่เปิดให้ง่าย
ครับ แล้วเดี๋ยวนี้มันออกมาเป็น
ก็ออกมาที่แบบป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเออนะเป็นซีลแบบอะไรต่างๆเยอะแยะหมดเลยจากผู้บริโภคคนเดียวที่ร้องเรียนก็ยังประโยชน์กับผู้บริโภคอีกหลายแสนคน
ผลิตภัณฑ์อื่น อ่านะ เออ ครับ ครับผม
นะฮะ
เราเห็นอ้อมีเรื่องหนึ่งก่อนจะปิดก่อนจะจากกัน
ครับ
เรื่องของเอ่อเดี๋ยวนี้เขามี เอ่ออาหารอาหารบำรุง
ครับ
นะครับเรื่องของอาหารบำรุงเหล่านี้เนี่ย เกินจริงไปไหมคุณสมบัติต่างๆนานาที่โฆษณากันอันนี้
ก็มีที่เยอะที่สุดเนี่ยคืออาหารพิเศษอ้างว่าเสริมสุขภาพเนี่ยอย่างเช่นรังนกเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะรังนกสำเร็จรูปอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
คือมันก็อิงมากับความเชื่อไงว่าฮ่องเต้เสวยแล้วอายุยืนหมื่นหมื่นปีเนี่ยมันก็สืบทอดมาแล้วมาเป็นสินค้าขายเนี่ย
ครับ ครับ
แต่พอเอาทางวิทยาศาสตร์เข้ามาจับเอาคุณค่าทางโภชนาการเข้ามาจับเนี่ยโดยโดยสถาบันวิจัยโภชนาการมหิดลเลยนะเขาเขาออกมาคุณคุณค่ามันนะขวดหนึ่งอ่ะ
ครับ
ไข่ไก่แค่ฟองสองฟองเอง
คือไปซื้อไข่ไก่ก็ได้
คือไอ้ขวดนี่สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้เขาไม่ขายเป็นขวดแล้วใช้เทคนิคขายเป็นแพ็คเลยแล้วเอาไปเยี่ยมญาติกัน
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็เห็นนะตามหัวเตียงโรงโรงพยาบาลเนี่ยไม่ค่อยกินกันอ่ะ
ครับ
<laughs> เป็นของที่เขาไปเยี่ยมญาติทำไม
ครับ
ก็เปลี่ยนเป็นไข่ไก่
ครับ
ก็ได้
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามาแล้วก็มีการให้ความรู้ผ่านทางหนังสือฉลาดซื้อก็เปลี่ยนความคิดกันไปเยอะนะฮะเพราะนั้นก็คือทำให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาในแง่ของกลยุทธ์การค้าแล้วก็กลยุทธ์ของตัวสินค้าเช่นกันครับ
ครับ ครับ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องง่ายๆที่เรานึกไม่ถึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องสิทธิของตัวเองในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคก็ได้นะครับแต่ว่าเรื่องบางเรื่องเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ร้องเรียนไปก็เสียเวลาเราด้วยนะครับก็เลยลืมๆมันซะแต่ว่าเราลองมาคิดใหม่ว่าสิทธิของเราเราต้องปกป้องหรือว่าถ้าเราไม่อยากนะเราไม่อยากจะเสียเวลาลองให้ทางด้านของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคทำงานแทนเราก็ได้ผมเชื่อแน่ๆว่าทางหน่วยนี้ก็เต็มใจและที่สำคัญก็คือว่ามันจะเป็นองค์ความรู้ให้กับประชาชนอีกนับแสนนับล้านที่เราจะอยู่กันได้อย่างเขาเรียกว่าเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ให้เข้ามาเอาเปรียบเราแต่ขณะเดียวกันเขาอาจจะไม่คิดว่าจะเอาเปรียบนะแต่ว่าเขาคิดไม่ถึงก็ได้เราจะต้องไปให้ความรู้เขาและนี่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างประชาชนกับคนที่เป็นผู้ประกอบการนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอิทธบูล อ้นวงศาหัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภคมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับรายการ @newvision เช่นเคยนะครับก็จะมีแขกรับเชิญดีๆน่าสนใจมาให้ข้อมูลดีๆกับคุณผู้ชมเพื่อการมีชีวิตอยู่ในสังคมที่เป็นสุขร่วมกันนะครับวันนี้รายการของเราต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ